ครับสวัสดีครับ เช้าวันจันทร์ที่ สาม ตุลาคมครับ วันนี้ไร่เราจะส่งไผ่รวกหวานครับ เป็นล็อตสุดท้ายนะครับของปีนะครับ จะส่งไปสี่จังหวัดครับ ก็คือจังหวัดโคราช นครสวรรค์ นครพนมครับ แล้วก็อุดรธานีนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ สอบถามมาว่าไผ่รวกหวานมีข้อดีอย่างไรบ้าง ข้อเสียอย่างไรบ้างครับ วันนี้ก็จะมาตอบนะครับ ข้อซักถามของเพื่อนๆนะครับ ไผ่รวกหวานครับเป็นไผ่พันธุ์ใหม่นะครับ ข้อดีก็คือว่าคนปลูกน้อยนะครับ แล้วก็ เป็นพืชตระกูลหญ้านะครับ ปลูกง่ายโตไวนะครับโรคไม่มีสารเคมีไม่ต้องนะครับ ปลูกแปดถึงสองเดือนก็คือว่าได้กินหน่อครับ ทางไร่เราก็จะมี สูตรวิธีการปลูกการดูแลให้นะครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ แล้วก็ไผ่รวกหวานนะครับ เขากอไม่รกนะครับ แล้วก็หน่อเขา หน่อน้ำหนักดีนะครับ ใหญ่สุดก็คือสองหน่อโลกว่านะครับ แล้วก็ ออกตลอดปีครับ ส่วนปัญหานะครับ ข้อเสียของไผ่รวกหวานนี่คือว่าไผ่รวกหวานเนี่ยจะเป็นไผ่ที่ขยายพันธุ์ยากครับ ทางไร่เราจึงมีขั้นตอนในการที่ขยายพันธุ์เนี่ยสี่ขั้นตอนครับคือขุด มาแล้วมาฝังในโรงอบครับ เพื่อให้ อ่าเง่าที่ขุดเนี่ยแตกยอดนะครับ ให้เปอร์เซ็นต์การสูญเสียน้อยนะครับ หลังจากแตกยอดแล้วเนี่ยทางไร่ก็จะเอาเง่าไผ่รวกหวานที่แตกยอดเนี่ยเอาไปยัดใส่ถุงครับ แล้วก็นำกลับเข้ามาที่โรงอบครับ เสร็จแล้วก็อบต่อครับ เป็นระยะเวลาสองขั้นตอนนี้ประมาณ สามสิบ วันครับ หลังจากนั้นเมื่ออบเสร็จแล้วเราก็จะเอาไผ่รวกหวานที่ใส่ถุงแล้วอบเรียบร้อยแล้วมาไว้ข้างนอกอบครับ เพื่อที่จะให้เขาได้ปรับสภาพตัวเองครับอนุบาลครับ ประมาณอีก ยี่สิบ วันครับ ก็จะสามารถจะส่งได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ขั้นตอนการขยายพันธุ์ธรรมดากับไผ่ หน่อขมครับ ก็จะมีการสูญเสียการตายเยอะครับงั้นแล้วก็ไผ่รวกหวานเนี่ยข้อเสียคือ ขยายพันธุ์ยากนะครับ ข้อที่สองคือว่าไผ่รวกหวานเนี่ยหน่อเขาจะมีความ ความหวานนะครับ หน่อกินรสชาติหวานครับ เวลาเอาไปต้มไปเผานะครับ หน่อจะรสชาติหวานขึ้นหอมขึ้นครับ แล้วหอมเหมือนข้าวโพดต้มอย่างนี้ต้มครับ แล้วก็หอมหวานเหมือนข้าวโพดปิ้ง ในกรณีปิ้งครับทำให้ไผ่รวกหวานเนี่ยเป็นไผ่ที่หน่ออร่อยที่สุดครับ แล้วปัญหาเขาคือว่า อย่างที่สวนผมนะครับ ในโซนเราปลูกสองโซนครับโซนบ้านไร่โซนบ้านนาครับโซนบ้านไร่เนี่ย เราจะมี พบปัญหาคือมีกระรอกกระแตครับเข้ามากัดกินหน่อสดของไผ่รวกหวานครับ แล้วก็ ไก่ครับ จากข้างๆสวนเข้ามาจิกหน่อของไผ่รวกหวานครับ เพื่อนๆก็เข้าไปเจาะดูได้ครับในคลิปของไร่เรานะครับ ส่วนส่วนบ้านนาไม่มีไก่ครับ แต่ว่าปัญหาคือเจอกระรอกกระแตครับมากัดกินหน่อในคลิปที่ที่แล้วนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูว่าปัญหา ของไผ่รวกหวานคือหน่อเขาหวานเขาอร่อยทำให้สัตว์มาแทะกินนะครับเมื่อสัตว์แทะกินแล้วเนี่ยหน่อก็จะเสียครับแทนที่ว่าเราจะได้เอาไปจำหน่ายหรือขยายพันธุ์ก็หน่อนั้นถ้าเกิดว่าโดนสัตว์แทะกินก็จะเสียไปเลยครับ อันที่สามก็คือว่าไผ่รวกหวานเนี่ยต้องระวังเพี้ยกระสอบครับเพราะว่าตัวนี้เป็นไผ่ที่หน่ออร่อยมากครับถ้าถ้ามีคนรู้ว่ามันอร่อยนะครับก็คือต้องระวังครับเดี๋ยวจะโดน ผู้ผู้หวังดีครับเอาไป บริโภคนะครับก็ วันนี้ครับจะส่งสี่จังหวัดครับเดี๋ยวผมขอตัวไป แพ็คก่อนครับก็มาตอบข้อซักถามครับว่าเพื่อนๆที่ สงสัยนะครับสอบถามมาแล้วก็ถ้าอยากจะแวะเข้ามาชมเข้ามาชิม ไผ่รวกหวานนะครับก็มาได้ครับที่บ้านห้วยเดื่อตำบลทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับ แล้วไร่เรามีบริการจัดส่งครับหน่อสดให้เพื่อนเอาไปชิมก่อนนะครับว่าหน่อไผ่รวกหวานน่ะ หน่อสดมันหวานจริงไหมเวลาไปเผาไปต้มเนี่ยมันหอมหวานจริงไหมมันหอมเหมือนข้าวโพดต้มจริงไหมหอมเหมือนข้าวโพดปิ้งจริงไหมครับก็ไร่เราก็จะส่งครับถ้าภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกครับไม่เกิน สามวันถึงครับ ส่วนมากก็สองวันถึงครับแต่ถ้าเป็น ภาคใต้ภาคเหนือก็ไม่เกินสี่วันถึงครับแต่ว่าการจัดส่งเนี่ยจะส่งแบบ กล่องธรรมดาไม่นะครับเพราะว่าถ้าจะส่งแบบกล่องธรรมดาเนี่ยหน่อจะเน่าจะเหี่ยวครับก่อนที่จะ ถึงมือผู้บริโภคแล้วก็ถ้าเป็นหน่อสดเนี่ยทั้งแรกเราจะ ใส่กระติกน้ำแข็งครับอัดน้ำแข็งเข้าไปครับสามารถอยู่ได้ประมาณเจ็ดวันครับเพื่อนๆก็จะสามารถได้ชิมหน่อสดๆครับของไผ่รวกหวานพิสูจน์ชิมเลยว่า หน่อไผ่รวกหวานเนี่ยหวานจริงอร่อยจริงหอมเหมือนข้าวโพดต้มจริงหรือเปล่าครับหรือว่าถ้าผ่านมาที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับก็มาได้ครับที่บ้านห้วยเดื่อตำบลทันอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับจะมาวันไหนก็โทรมาล่วงหน้าครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า ครับโทรมาล่วงหน้าก่อนสักวันสองวันครับแล้วก็แจ้งเวลาที่นั้นเข้ามาครับก็ ทางไร่ก็จะ อยู่รอต้อนรับเพื่อนๆครับก็วันนี้ครับก็มา ให้เพื่อนๆได้ ชมต้นพันธุ์ที่จัดส่งแล้วก็มาตอบข้อสงสัยข้อซักถามของเพื่อนๆครับว่าข้อดีข้อเสียของไผ่รวกหวานสุขสวัสดิ์ครับวันนี้ทางไร่ก็ต้องขอกล่าวว่าสวัสดีครับและขอตัวแพ็คก่อนนะครับสวัสดีครับ